กะเอา สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่สอนจะใส่ข้าว ข้าวปั้นไปค่ะ สุดท้าย เรียบร้อย ใส่ชูรสลงไปนำครึ่งช้อน มาใส่ก่อนค่ะ น้ำปลาร้าต้ม น้ำปลา ผงชูรส นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่สอน เห็ดหูหนูดำ บักอื้อบักบวบลงไปก่อนค่ะ ใส่ลงไป มันกินเทื่อก็แซ่บค่ะ อาหารแบบ บ้านบ้าน สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่สอนจะใส่ข้าว ข้าวปั้นนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่สอน ไปค่ะ สุดท้าย เรียบร้อย นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่สอน นะคะ คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน มันจะสุกพร้อมกันล่ะค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็จะใส่พริก ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ต้มน้ำเดียวก็พอค่ะ สอนก็จะใส่ลงไปในหม้อ หน่อไม้โลเดียวค่ะ เห็นตั้งเตาเลยค่ะ เพื่อนๆได้หยังกินข้าวยามเช้าเนาะ กะเอา ค่ะ ผู้ใดยังบ่มีกับข้าวมาเอากับแม่สอนเด้อ แม่สอนแกงหลายอยู่ค่ะ นะ นะคะ คนให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ แซ่บค่ะ หอมผักกะแยง ขอบคุณเพื่อนๆดังแม่สอนก็เลย อั่น มิดเสียงค่ะ ไปเอา อั่น น้ำปลาร้ามาใส่ก่อนค่ะ น้ำปลาร้าต้ม น้ำปลา ผงชูรส สไตล์แม่สอน ก่อนอื่นก็ใส่น้ำยานางที่เราปั่นเรียบร้อยลงไปในหม้อค่ะ เพื่อนๆ ใส่ อั่น มันจะสุกพร้อมกันล่ะค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็จะใส่พริก ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ใส่ชูรสลงไปนำครึ่งช้อน ซิมเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ แซ่บค่ะ หอมผักกะแยง ขอบคุณเพื่อนๆ ใส่ชูรสลงไปนำครึ่งช้อน ต้มน้ำเดียวก็พอค่ะ สอนก็จะใส่ลงไปในหม้อ หน่อไม้โลเดียวค่ะ สไตล์แม่สอน ก่อนอื่นก็ใส่น้ำยานางที่เราปั่นเรียบร้อยลงไปในหม้อค่ะ แป๊บเดียวสุกค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวสุกค่ะเพื่อนๆ น้องเขา อั่น เปิดเพลงเสียง คนให้มันเข้ากัน นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่สอน เห็นตั้งเตาเลยค่ะ เพื่อนๆได้หยังกินข้าวยามเช้าเนาะ อื้อ ใส่บักอื้อบักบวบลงไปพร้อมเลยค่ะ เห็ดหูหนูพร้อม ดังแม่สอนก็เลย อั่น มิดเสียงค่ะ ไปเอาอั่นน้ำปลาร้ามันเพื่อน ใส่อั่น มันจะสุกพร้อมกันล่ะค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็จะใส่พริก ตะไคร้ลงไปเลยค่ะค่ะ ผู้ใดยังบ่มีกับข้าวมาเอากับแม่สอนเด้อแม่สอนแกงหลายอยู่ค่ะ คะน้า น้องเขาอั่นเปิดเพลงเสียง ขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ เพื่อนๆได้หยังกินข้าวยามเช้าเนาะนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่สอน สุกแล้วค่ะเพื่อนๆแม่สอนจะใส่ข้าวข้าวปั้น ใส่ชูรสลงไปนำครึ่งช้อน นะคะคนให้มันเข้ากัน ค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเราไปแช่น้ำมันนิ่มแล้วมาปั่น คือสิเอิ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้แม่สอนสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้แบบบ้านๆข้าวข้าวเบือก็ได้ค่ะ ใส่ให้มันข้น ข้นนิดหน่อย สุกแล้วก็ใส่ผักกะแยงลงอื้อ ใส่บักอือบักบวบลงไปพร้อมเลยค่ะ เห็ดหูหนูพร้อม หน่อไม้แม่สอนต้มไว้แล้ว เป็นหน่อไม้ปี๊บค่ะ แซ่บคือกันจ้า ต้มให้มันจืด คนให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ แซ่บค่ะ หอมผักกะแยง ขอบคุณเพื่อนๆ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆแม่สอนจะใส่ข้าวข้าวปั้น กะเอา นะคะคนให้มันเข้ากัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้แม่สอนสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้แบบบ้านๆค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเราไปแช่น้ำมันนิ่มแล้วมาปั่น คือสิเอิ้น คนให้มันเข้ากัน นะคะคนให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ แซ่บค่ะ หอมผักกะแยง ขอบคุณเพื่อนๆ คนให้มันเข้ากัน ก็ค่ะ ผู้ใดยังบ่มีกับข้าวมาเอากับแม่สอนเด้อ แม่สอนแกงหลายอยู่ค่ะ คะน้าอือ ใส่บักอือบักบวบลงไปพร้อมเลยค่ะ เห็ดหูหนูพร้อม